ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
หลวงพี่หลวงพี่ ตอนสรภัญญะ บทความตรงนั้นเขาขาดหมดทุกอันใช่ไหม ของหลวง ไม่ยกมือทุกอัน
ว่าบาง ที่ว่าเขาได้อันดับหนึ่งเขาก็ไม่ยกเดี๋ยวดูอันดับหนึ่งก่อน
มาลา ดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาคุณพระพุทธคุณพระพุทธผู้ได้ตรัสรู้มา มาลาดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาคุณพระธรรม บูชาคุณพระธรรมผู้ได้นำคำสอนมา มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาคุณพระสงฆ์ บูชาคุณพระสงฆ์ผู้ดำรงพระวินัย มาลาดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาคุณพ พุทธ บูชา คุณพระพุทธและพระธรรมพระสงฆ์ของ ด้วยจิตอันน้อมน้อม ด้วยจิตอันน้อมน้อมพร้อมทั้งผู้ผู้มีคุณ ขอบุญอันส่วนนี้ ขอบุญอันส่วนนี้ขอให้มีแก่ข้าเถิด
วันทา ยัง เอาเอามือถามว่าไหวเอาวาง โอ้อันนี้ไหวอันนี้ไหวที่ ไอ้ดวนไหว
สัตว์ปีกบินบนฟ้า สัตว์ผู้ปลาแม่น้ำเย็น สัพเพ นาสัตตา เวลาอย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็นจงอยู่เย็นสถาพร สัพเพ เทวดา พวกผู้ข้า ขอวิงวอน ทุกขา ป่าดงดอนทั่วสิคอนสุขทุกวัน สัพเพ มุคลา มนุสา มารวมกัน จิตใจโทษมหันต์อาภัยกันเมตตา เจ้าแม่ธรณีทุกพื้นที่พาสุธา สัพเพปุริสา อิทิยา มีทั่วไป เจ้ากรรมหรือนายเวรขอให้เป็นผู้มีใจ สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ อย่ามีภัยมาลาวิน สัพเพหรือปีศาจที่พวกขาดอาหารกิน พวกนี้น้ำตาลินไม่ได้กินทรมาน คือเป็นความสาวของพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่ไม่ได้ ในวัดวา โชคดีพระจึงได้กินอิ่มสมใจ ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเลย
ป่าเมือนากันนา และชาลีไป และไป
บิดา ไม่อะไร จึงยกหายแก่ตาผ่านจึงยกหายแก่ตาผ่าน รอยามให้แม่มาจึงค่อยไป บ่ว่าซ้ำ หลังไหล ด้วยน้ำตา ชนละทา เวทนาชนละทาเวทนา ไม่มา พามานากาจงไป ร้องไห้ อยากกินนมแสนละทมน้ำตาไหลแสนละทมน้ำตาไหล
ว้าวน้อ พามนาเท่าเอาเทาวันมาพันผูกมาก็ผู้พาเจ้าสองน้อยเข้าใจกัน ชาลีผู้เมืองขวา กันนาผู้เมืองซ้าย บายกะนำลงหลัง ฟังแต่เสียงคำปีนำทวีบ่มีใด สองกุมารก็เลยให้เบิดเฮียงกะเลยอ่อน วอนให้พ่อเขาช่วยกะเลยซ้ำบ่ลำม ง ชาลีบอกต่อน้อง นางนากันหา ยามเวลาพันปีคอยทนเอาเด้อน้อง เฮาสิได้ไปห่วงสองลาพาขอแม่ ไผสิมาซอยแก่บาดยามเวน ลาวางเวน น้องดีเอ่ย
กำเวรมา แต่ก่อนลูกจะจรจากแม่ไป ธรรมดา ลาขึ้นไป สองร้องไห้อยากกินนมสองร้องไห้อยากกินนม แม่มาสี อยู่ทางใดลูกจะได้ไปตามกรรม เวรกรรมมาปานอ่อนลูกจะได้ ลาก่อนเด้อลูกจะได้ ลาก่อนเด้อ
ให้เขาบอกว่าสวนสำรวจวัดก่อนนะ เอากันไปก่อน เอาหนาจะเป็นก่อนไป
ตั้งใจ ให้พร้อมกัน
ตั้งใจ ให้พร้อมกันพวกดิฉันจะขอลาเวลามาถึงแล้ว เวลา มาถึงแล้วขอลาแก้วสามประการอาจารย์ท่านทั้งหลาย อาจารย์ท่านทั้งหลายน้อมถวายคุณพระพุทธพระธรรมที่สอนไว้ พระธรรมที่สอนไว้ ยกมือไหว้ ขออำลา พระสงฆ์ผู้เมตตา พระสงฆ์ผู้เมตตา ไหว้วันทา ขอลาก่อนอาจารย์ผู้สั่งสอน อาจารย์ผู้สั่งสอนประนมก่อนสวัสดี จะ ใจจากกันนี้ จำใจจากนี้คิดข้ามีข้านานา ต่อตายด้วยวาจา ต่อตายด้วยวาจาเป็นภาษา พระบาลี อาจารย์ผู้เมตตา อาจารย์ผู้เมตตาจงสุขีทุกท่านเถิด
ยกเลิกปีเลย ตำหนิลงเลยแม่นบ่
จ้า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 
บัดนี้ก็พร้อมกันแล้วก็ยกมือใส่หัว พร้อมกันแล้วเดี๋ยวยกมือใส่หัว
จงสุขีทุกท่านเทินเฮาก็เฮาก็ยกใส่เลยแม่นบ่
เอา
แล้วเฮาก็ยกใส่หัวเลย
เออ น้ำนี่ยกหัวก็ลงเลย แม่นบ่แม่นบ่เอาจังซี่บ่
อันนี้อัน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 นี้ถ้าสมมติกราบพระ เขาสิทุกท่านเกินนี่ละ แล้วก็ไป อันนี้กราบพระที่พระเจ้าลงนี่จาก
เออ
ไปให้จังซี่ติ
อันนี้
เออบัดนี้บัดบัดนี้สิลาท่านผู้ชม
เออ
เอาล่ะเฮ็ดโค้ง
โค้ง
เออซ้ำนี่คง
โอเค
แต่ว่าให้กราบพระสิจังสิ
เออ
ตั้งกันเด้อ
อันนี้บ่ต้องกราบพระอันบ่
บ่บัดสิลง
บิดา ไม่อะไร
ว่าเป็นหยัง
ไปไป
เอาเอาเอาคือได้อีกแต่ว่าเสียงสูงไปบ่ได้ก็เฮ็ดไหม
เห็นไหม เอาตัวเสียงเอา
บิดา ไม่อะไร
จึงยกหายแก่ตาพามจึงยกหายแก่ตาพาม รอยามให้แม่มาจึงค่อยไป ขอ ซ้ำ
ลา
น้ำไหล ด้วยน้ำตา ช ละถา เวทนาชนละถา เวทนา มารดายังไม่มา พามานา ลาจุไป ร้องไห้ อยากกินนมแสนละโถมน้ำตาไหลแสนละโถมน้ำตาไหล
ว้าวน้อ พามานาเท่าเอาเท่าวันมาพันผูกมาตอบลูกพระเจ้า
มือมือมือถามว่าไหวอันนี้จับไว้
สองหน่อยเข้าใจกัน
ขวาดันไป แล้วจับไปตัวไปที่
ชาลีผู้เบื้องขวากันนาผู้เบื้องซ้าย บายกระนำลงหลัง ฟังแต่เสียงคำที่นับทวีบ่มีใด สองกุมารก็เลยหายเบิดเฮียงก็เลยออก วอนให้พ่อเขาช่วยก็เลยซ้ำบ่ลำมอง ชาลีบอกต่อน้อง นางนากันหา น้ำเวลาทำทีคอยทนเอาเด้อน้อง เอาสิได้ไก่ห่วงสองลาพาขอเป็น ไผสิมาซอยแก่บาดน้ำเย็น ระหว่างเย็น โอ้ย น้องพี่เอ๋ย
กำเวรมา แต่ก่อนลูกจะจรจากแม่ไป พามานา ลาขึ้นไปสองร้องไห้อยากกินนมสองร้องไห้อยากกินนม แม่มาสี อยู่ทางใดลูกจะได้ ไปตามกรรม เวรกรรมมาปางก่อนลูกจะได้ ลาก่อนเด้อลูกจะได้ ลาก่อนเด้อ
บ่ผ่านเลยบ่
โอ้ว่าให้มันจบก่อนนะค่อยว่า
ต่อไปเลยแล้วก็ยกอันสุดท้ายลาบัดนี้
ก่อนนะ
มือยกมือ ตั้งใจ ให้พร้อมกัน
ตั้งใจ ให้พร้อมก นพวกดิฉันจะขอลา เวลามาถึงแล้ว เวลา มาถึงแล้วขอลาแก้วสามประการอาจารย์ท่านทั้งหลาย อาจารย์ท่านทั้งหลายน้อมถวายคุณพระพุทธพระธรรมที่สอนไว้ พระธรรมที่สอนไว้ ยกมือไหว้ ขออำลา พระสงฆ์ผู้เมตตา พระสงฆ์ผู้เมตตา ไหว้วันทา ขอลาก่อนอาจารย์ผู้สั่งสอน อาจารย์ผู้สั่งสอนพระนมก่อนสวัสดีจำใจจากกันนี้ จำใจจากกันนี้คิดกามีกานานา ต่อท้ายด้วยวาจา ต่อท้ายด้วยวาจาเป็นภาษาพระบาลีอาจารย์ผู้เมตตา
นี่นะที่
อาจารย์ผู้เมตตาจงสุขีทุกท่านเถิ
หก
ด
หกจุดสี่
ทั้งหมด
บอลเมื่อกี้เนี่ยอ๋อ
เอากา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าบ่ได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์บ่ได้เด้ ขวากับซ้ายขวาน้ำกันซ้ายกับซ้ายน้ำกัน
สารพัดมันบู
อ๋อไม่ต้องไปพูดดอกกันนั่น
มายืน มายืนยืน
ยืนยืน
สุดแล้วเป็นบ่ สุดแล้วเดียวเอาขาซ้าย
อวยตีนซ้ายอวยตีนซ้าย
เออเอาชิด
เตรียมตัวคุกเข่า
นะมานั่งลงเลยค่ะเฮ้ย
นั่งเด้อแปะไปทางใดก็ได้นะ
แปะกับแปะทางขวามือซ้าย
แปะไปป้องใดก็ไป
ทางนี้เห็นบ่
ทางไหนก็ตามมือของพวกเจ้าไปได้มาไอ้หลวงพี่ละสอน
บ่แม่นเจ้าของก็ได้ดอก
พวกข่อยสิแปะไปทางน้ำพวกเจ้า
เออ
พวกเจ้าแปะไปทางไหนพวกข่อยสิไปนะ
ไปเฮ็ดได้เบิดได้แปะไปใส่ไหน
ไปมาทางพี่ไปทาง ทางไปทางคุณ
เออ
เอาว่าถ้าที่ย่อก็ย่อไปนี่มันที่นี่เด้
มาอันมันต้องอย่างสี่หลวงพี่มาได้
ก้าวขาหนึ่งก็ได้
ไอ้ที่เนี่ย
ก้าวขาหนึ่งค่อยมานั่งใช่
ไอ้ที่นะเออใช่มันต้องอย่างนี้ใช่อันนี้เขาไม่
เดี๋ยวก็ได้ขยับมาอยู่นี่คือเก่า
มันไม่เป็นไรหรอก
ก้าวไปหน้าหนึ่งก็ได้นี่
เออ
มัน
ไว้ไว้
ที่เฮ็ดอยู่ยังไงไม่ว่าไม่ใช่ดวงอันอันผู้ผู้วางดีแล้วแล้วทั้งหนึ่งแต่นมไปขาหมดทั้งนี้นมน้ำกลน
ไว้ เออพวกเจ้ายก
พวกกัน
เออ
ยายด่วนเอานิ้วโป้งอยู่แซงแล้วก็หัวคิ้ว เออก้ม เออบ่ได้ก็บ่เป็นหยังถ้าเฮ็ดถึงสิสู่กัน
แล้วแล้วมันบ่
ไปขาเราเอาไหมมาเนี่ย
มันคันบักเบนเฮาวางไว้
เอามือเอามือขวาคือมือซ้าย
มือขวานี่นะ
เอาวางไว้เหมือนกัน หนึ่งเอาวางไม้ไว้
วางไว้ก่อนปะเดี๋ยวเดี๋ยวถือไหม
เอามาเอาพร้อมกันหนึ่งสองสาม
หยิบไหม
เอามือขวากล่องมือรับกัน เอาไหม
เอาวางไหมไหม
เวลามือขวาจะเรียกมือซ้าย
เอาหนึ่งสองสาม เอาตั้ง
เจอมือมือบายแม่คุณ
เอาพร้อมพร้อมกันสำรวจยายด่วนเมืองโมว่าเรียบร้อยพร้อมยัง
คันเรียบร้อยพร้อมแล้วจังค่อยว่าเดี๋ยว
จ้า เออ เออพร้อมพร้อมพร้อม
เออนั่นล่ะ
เออจ้าปากอยู่นี่